นะคะ ตอนนี้บรรยากาศตักบาตรเทโวโรหณะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างหน้ากัน นะคะ มีสองหนูน้อยคนแรมนะคะ <laughs> เอาพี่ก้อยไปไหนแล้ว เออ อยู่
พี่ก้อย
พี่ก้อยไปไหนแล้ว พี่ก้อยอยู่ตรงนู้นแล้วครับ ตาตูตู
แล้วก็มีคนนั่ง
ไม่ได้เอานมติ๊กมาให้คนละอัน ไม่ได้เอานมติ๊กมาให้คนละอันเลย เข้าไปไหม เอานมติ๊กให้เขาไหม
ไม่เอา
มา มาละ
มา ป้า ตะกร้าอยู่ไหนครับ
ขนมจีแกะ เดี๋ยวต้องเอา อันนี้แม่นาค ที่ตัดกิ่งแม่นาคมาจัดการตรงนี้ ขึ้นละ
ไป มา ไปกัน
แป๊บนึง เดินเลย เดี๋ยวมานำไป เดินไปเลย เออ รถมาตักบาตร <laughs> อนุโมทนาเจ้า
ไปนะ จะไปก่อน
เออ เดินไปเลย
ฉันไปก่อนนะ
บรรยากาศ ป้าพอดก่อนไหม มาแล้วเนี่ย หน้าบ้านอะอึ้มเลยอะ ป้าสุมา ขอขมาเจ้าที่ ขอขมาเจ้าที่ด้วย แม่ปันสวัสดีค่ะ ไป พี่กล้วยตักบาตร เดี๋ยวบุญมาฝาก แพนด้าตักบาตรไปเลย แพนด้าตามป๊าไปเลย แพนด้าไปเร็ว ตามป๊าไปเลย แพนด้ามา
ไปดีละนะครับ ไปดีละ มีแต่หมู่เฮาเนี่ยยังมีหน้าที่อยู่นะครับ คนตี้ยังมีอายุก็ถือว่ายังมีหน้าที่ มีนะครับ เรื่องราวตี้จะต้องรับผิดชอบ โดยเฉพาะตั๋วเก่าเนี่ย ยังสามคาบ สามคาบ กำเดียวจะเอาหยังมากิ๋นนะ กำเดียวจะเอาหยังมากิ๋นนะนะครับ กำเดียวคาบเจ๊า กำเดียวคาบตอน กำเดียวคาบแลงนะครับ เปิ้นก็เปิ้นไปกิ๋นอาหารทิพย์ละ บุญกุศลตี้เปิ้นได้นะครับ สร้างนะครับ เป๋นอาหารทิพย์นะครับ หื้อท่านได้กิ๋นได้ทาน มีแต่หมู่เฮากิ๋นอาหารหยาบ กิ๋นข้าวน้ำปัจจัยอยู่นะครับ แม่หลวงครับ ครับ แม่หลวงเกศแก้ว เดินทางใต้เนอะ ไพบูลย์ครับ แม่นงคาน แม่นงคาน วันนี้เอาน้องสาวมาตวยเนาะ เอาน้องสาวมาตวยนะ งาม งามเหมือนกั๋นเนาะ เออ ปี้น้องคู่นี้งามเหมือนกั๋น
พระยังไม่มาเลย เดี๋ยวรอพระก่อน
น้องว่าผมหนูเริ่มยาวแล้ว
สวัสดีค่ะ
ระวังรถนะ เดี๋ยวรถสีน้ำเงินไปก่อน
ยกสาธุเลยมาก
ละอ่อนเดี๋ยวนี้ฟันใหญ่ ละอ่อนสมัยเฮานี่น้ำใหญ่ อาหารคนละอย่างนะ ละอ่อนเดี๋ยวนุ่มนุ่มนุ่มเนาะ ติ๊กติ๊กเนาะ หลานแม่บุญปัดตะไม้โตสูงท่วมหัววะน่ะ เนาะ โอ้ แหงนคอกั๋นแหละเนาะ เออ ละอ่อนเดี๋ยวฟันใหญ่นะครับ อาหารเขาดีครูครับ สวัสดีครับ สองคนเลยกาครู เอาสามเลยเด้อ สามคนเอาทัดกั๋นไปเลยเนาะ
บีเกิลเห็น
คนใดมีลูกนักนี่นะครับ คุณครูกฤษดาเปิ้นบอกว่าครูชอบ นี่นะ ชอบครอบครัวลูกตี้มีนักๆ นะนี่นะ ขวัญใจ๋คุณครู คนใดแต่งงานแล้วมีลูกครูก็ชอบนี่นะ ครูจะตกงาน
ระวังรถ
น้อมเจิญคณะศรัทธาสาธุชน ปี้น้องเฮานะครับ ได้จัดเตรียมข้าวน้ำปัจจัย รอคอยกำเดียวพระสงฆ์ก็จะมาถึงตรงบริเวณโรงกลึงหนองบัว หน้าบ้านของป้อประเสริฐ แม่หน่อ ลมประลิศนะครับ มาโปรดเมตตารับก๋านทำบุญใส่บาตร เฮายืนอยู่ถนนด้านซ้ายเนี่ยเนาะนะครับ ปลอดภัย บ่เกิดอุบัติเหตุ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอ้ แข็งแรง แข็งแรง สวย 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 หล่อ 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 นะครับ เนาะ ตอนนี้จะได้ซึมซับวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็จะมีเวลาละอยู่ในวัยการศึกษา เริ่มจะออกจากชุมชนละ จะต้องไปอยู่หอพักเนาะ เป็นวิถีชีวิตของคนปัจจุบันนะครับ การร่ำเรียนศึกษาถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าจะได้สร้างในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะครับ ของแต่ละคนแต่ละท่าน ต้องขออภัยกับผู้ใจ๊รถใจ๊ถนนทุกคนด้วยนะครับ รถประชาสัมพันธ์เกะกะเกะกางขวางตาง ขอได้รับความอภัยจากผู้ใจ๊รถ
เขาตักบาตร อนุโมทนามาสาธุแล้ว ถ่ายรูป
ตอนนี้พระสงฆ์
พี่แพนหลบรถกัน
ได้โปรดเมตตารับการทำบุญจากพ่อแม่ศรัทธาสาธุชน
สอง
ใส่หมดเลยเหรอ
พระ
ไม่ น้องใส่ทีละลูกสิ ใส่ทีละห่อ
บริเวณหน้าบ้านของคุณครูกฤษดา
ไม่ ไม่ใช่ ใส่พระเนี่ย ใส่พระ
ก็จะมาถึงยังหน้าบ้าน
เดี๋ยวรอพระ
ของประเสริฐแม่นอพรหมปาลิต จากนั้นก็จะมาถึงยังบริเวณสามแยกหลังวัดนะครับ สามแยกหลังวัดก็เต็มไปด้วยคลื่นศรัทธาสาธุ
เหลือก็เก็บกลับบ้าน
พี่น้องเฮาได้ใจจดใจจ่อ
ใส่อย่างละห่อ
พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ใจจดใจจ่อรอคอยที่จะได้ร่วมในการทำบุญตักบาตรในเจ๊าของวันนี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าเป็นวันที่
น้องเตรียมกรวดน้ำ เตรียมกรวดน้ำ จริงๆ น่าจะใส่ทีเดียวแล้วก็กรวดน้ำทีเดียว เตรียมกรวดน้ำ อันนี้วางข้างล่าง ป้าถือ ช่วยถือ เตรียม คนเตรียมกรวดน้ำด้วยสิ เพราะว่าอันนี้ ไม่ น้องอันนี้โยนเลยนะ แล้วก็น้องกรวดน้ำ แล้วป๊าเป็นคนใส่ ป๊าใส่เลย ใส่ทีละห่อ ทีละห่อ เหลือก็เก็บ ทีละห่อ ทีละห่อ สาธุก่อน สาธุ อ่ะ
พรหมเทวดาเพิ่นก็ได้
สาธุ
มองเห็นกันได้นะครับ เพิ่นก็